ไปลูกลงไปทักทายรับติบรับเงินน้ำพีน้ำนอง
ครับ
มาใส่สูตรขึ้นนักมายากลเถอะเนาะมื่อนี้ลูกข่อย
เอาได้ยินว่าสิปล่อยงูกับสิบ่แม่นนี่บอกครับ
ผู้นี้ติมาปล่อย
ว่าผู้นี้แหละเพื่อนสิมาปล่อยงูให้พี่ให้น้อง
นี่ล่ะคือเจ้าของผลงานเพลง
ครับ
พบรักที่แม่กลอง
แมนครับจาก
ตอนนี้ทะยานเข้าสู่ 3 ล้านวิวแล้ว
ครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ให้การตอบรับ หรือการต้อนรับเป็นอย่างดี
แม่น
นะครับผมบ่จะเป็นทั้งโซเชียล
ครับ
ด้านหน้าเวทีบ่ได้มาแค่นี้แม่นบ่
บ่ได้มาแกนี่นะครับผมเมื่อนี้ขนคาราวานความมวลความซืนมาฝากวีตอนน้องเมื่อนี้พี่น้องเข้าถามหาตะเว้นบ่ได้ครับ
บ่
ว่าบักหลาเข้ามาบอซี่แกมเข้ามาบอมาแน่นอน
ถามหาตาซีแกมตีเขาถามหาพิธีกรแน่บ่
ทีนี้ก่อนเริ่มเกาแล้ว
เริ่มเก่าแล้ว
คุณจับหลายนะครับผมจังไหนก็ขอบคุณพี่น้องนับกัน ในช่วงเทศกาลหยุดเงี้ยวน้องกสิได้ออกมาทักทายพี่ทักทายหน่อยเดินสายน้ำโมเฮา
ครับผม แมนครับปกติน้องไปโรงเรียนมาได้เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ แมน
ช่วงนี้พอดีปิดเข่าสู่
ปีใหม่หยุด
ปีใหม่
ครับ
เวลาเปิดเทอมยังจะกลับเข้าโรงเรียนคือเก่า
แมนครับผม
ครับ
จังใดเมื่อนี้กราบขอบคุณพี่น้องจังหารนะครับผมพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอีบอกอีแม่มานั่งถาดตั้งแต่เว้นเว้นมาหา
ครับ
บักหลาของเฮามาถามหานะครับผมเมื่อนี้รับรองความมวลความซืนมาฝากพี่ต่อน้องหนึ่งผลงานเพลงซาเขากับบรรยากาศเพลงของอีแม่เพิ่นสกร
ป้าดลองเพลงแม่อีกแล้วติบันนี่
ร้องเพลงแม่ ผลงานเพลงหมาแหลกคูนะครับผมให้ลูกไส้ลองเบิงให้ซี่แกมลอง เป็นจังไดสิคือแม่บอ
เงินเสีย เอาไปเสียใส่ล่ะบ่เงินเสียทักบาท150เออฟาดเคราะห์ไปเด้อล่ะเด้อผู้ใดผมพอเงิน150 บาทเอามาคืนเพิ่นในเด้อ
ใจคนเด้ออย่าเห็นค่าสมาแลคูอย่าใส่คำสัวดูถูกคนที่หักอายผู้ในแม้ว่าใครหักจริงอายอย่าเก่งแค่เรื่องเหยียบใจ อกน้องพอสิแตกตายย้อนคำอายตัว อาที่ทุ่มเทไปก่อนภัยทั้งโลก ที่อายเล่นสกปรก ล่อทำร้ายกัน แอบมีเขายึดพื้นที่ใจ แอบทำร้ายหัวใจรายวัน อยากสิโหน้องเป็นเอียงในหัวใจอายคนสุดท้ายน้องเป็นได้แค่หมาแลกโหอยากสิโหอ เอามูลมาบ่เฮ็ดหัวใจทบทวนอีกครั้ง แล้วให้หันมาฟังน้องใหม่ ว่าน้องเป็นไผน้องเป็นผู้ใด ในใจของอาย น้องเป็นผู้ใดว่าน้องเป็นไผ ในใจของอาย
ขอประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องครับ พี่น้องอย่าไปยืนพิงสังกะสีหลายเด้อครับเด้อนะครับประกาศจากทางผู้จัดนะครับ อาจจะเกิดการไฟสีหัวนะครับผมพี่น้องอย่ายืนพิงสังกะสีขยับออกมานะครับขยับออกมาเด้อ
หากที่ทุ่มเทไปกอดภัยทั้งโลก ถึกอายเล่นสกปรกลอบทำร้ายกัน แอบมีเขายึดพื้นที่ใจ แอบทำร้ายหัวใจ รายวัน อยากสิโหน้องเป็นเอียง ในหัวใจอายผลสุดท้ายน้องเป็นได้แค่หมาแลก อยากสิหู อายเอามูลมาบ่เฮ็ดหัวใจทบทวนอีกครั้ง แล้วให้หันมาฟังน้องไหม ว่าน้องเป็นไผน้องเป็นผู้ใด ในใจของอาย น้องเป็นผู้ใดว่าน้องเป็นไผ ในใจของอาย
ผลงานเพลงดีๆ จากบริษัทท็อปไลน์มิวสิกเดมอนสตูดิโอ มือนี้ร้องโดยลูกชาย เจ้าของผลงานเพลงเพิ่นอีแม่แพ้วเผา
สู้ๆครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกรางวัลนำใจ